ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีไปตลาดไปเจอ ปลาทูสด เลยคิดว่าจะมาทำต้มยำ วันนี้เราจะมาทำต้มยำปลาทูกันนะครับ เครื่องปรุงมีเครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย หอมแดง พริกขี้หนูสด ผักชี ที่ขาดไม่ได้คือใบ กะเพรานะครับ ถ้าต้มยำปลาทูขาดใบกะเพรานี่ รสชาติเปลี่ยนเลยนะครับ มะนาว ใช้อยู่ประมาณสองลูก น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาต้มน้ำกันนะครับ ตะไคร้เรา ทุบให้มัน บุบหน่อยนะครับ รากผักชี ตามด้วยข่านะครับ ใบมะกรูดเราต้องมาฉีกนะครับ เพื่อให้ ไขไขมันในใบมะกรูดแตกมาแล้วมันจะหอมนะครับ ถ้าเราใส่ไปทั้งใบมันจะไม่หอมนะครับ ผักชีใบเลื่อยไว้เดี๋ยวเดือดแล้วค่อยใส่นะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่หอมแดงกับพริกขี้หนูที่เราทุบให้มันพอแตกก็พอนะครับ ต้องรอให้เดือดนะครับ ถ้าไม่งั้นปลาทูจะเหม็นคาวนะครับ เราก็จะใส่ปลาทูนะครับ ครับพอปลาทูเริ่มเดือดนะครับ เราจะช้อนฟองทิ้งนะครับ ฟองทิ้งอันนี้คือ น้ำเลือดของปลาครับ พยายามช้อนทิ้งนะตัวนี้จะเหม็นคาวฮะ เครื่องปรุงเราจะไม่ เราจะไม่ปรุงในหม้อนะครับ ถ้าปรุงไปปุ๊บรสชาติจะเปลี่ยนนะครับ เราจะ ปรุงที่ชามนะครับ เริ่มด้วยน้ำปลา แล้วก็มะนาวครับ ปลาที่ได้ต้มได้แล้วครับ เราก็ ตักปรุงด้วยปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ พอเริ่มเดือด เดือดสักพักนึงปลาทูสุกแล้ว เราก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดับเตานะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับ ผักชี ต้มยำปลาทูเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ